สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน เป็นจั่งใดน้อจ้าทางเมืองไทยคือสิฮ้อน มื้อนี้ทางเยอรมันฝนตกเด้อจ้า ช่วงเช้าก็ หนาวบ่มีแดดเลยเด้อจ้ามื้อนี้ บัดนี้สวยๆมาจักหน่อยฝนพัดรินเนาะจ้า มื้อนี้ตื่นตั้งแต่หกโมงกว่าหกโมงครึ่ง มีนัดหมอเนาะจ้ามีนัดที่ไป พ้อหมอ เพื่อเจาะเลือดเนาะจ้า ว่าสิมาเล่าให้ฟังว่าเป็นหยังคือได้เจาะเลือด มีอาการจั่งใดเนาะจ้าสาเหตุ ก็คือ อั่น วันอิหยังช่วงไอ้ที่ผ่านมาน่ะแหมจ้ะวันไอ้ เดือนกุมภาวันวันวาเลนไทน์เนาะจ้ะ ได้ไปกินร้านอาหารไทยไปกินอาหารเครื่องดื่มเนาะจ้ะ ก็เลยมีอาการแพ้ แพ้นี่ เครื่องดื่มที่ดื่มน่ะก็คือเป็นพินาโคลาดาเนาะจ้ะที่ว่ามันเป็น น้ำสับปะรดน้ำบักนัดเฮานั่นล่ะจ้ะใส่กับน้ำบักพร้าวเนาะรสชาติน้ำบักพร้าวแต่ว่าเขาผสมเหล้าเข้าไปนำเนาะจ้ะ บัดนี้พอหลังจากดูดได้สองคำเท่านั้นล่ะจ้ะพี่น้อง บัดนี้นี่ผื่นขึ้น ที่แรกเราบ่รู้ว่าผื่นเดะเราอั่นรู้สึกว่าออกร้อนหน้าออกร้อนวืบวืบวืบนะ บัดทีนี้คอก็แบบออกร้อนแบบ เป็นแบบมึนหัวคือจั่งแบบคือจั่งเราบ่ได้กินเหล้าโดนแล้วมันก็เมาเร็วแหมความรู้สึกเนาะมันมึนมึนแหม ก็รู้สึกตกใจเจ้าของเนี่ยอ้าวคือเป็นอาการจั่งซี้ปกติถ้าเรากินเบียร์กินอิหยังเราก็คือบ่ได้แบบว่ามีอาการไวปานนี้เนาะจ้ะเป็นอาการที่แบบว่า ทัดขึ้นทันทีเลยจั่งซี้นะ บัดนี้ลูกสาวก็ท้วงเราเดะบัดนี้ เห็นหน้าเราเห็นอั่น ตอนแรกตอนแรกนางก็ยังบ่เห็นดอกแต่ว่าเราเราเลยเว้าว่า โอ๊ะ แม่ดูดอันนี้สองคำคือจั่งรู้สึกว่าร้อนหน้าเราก็เลยหันไปให้ลูกเบิ่งนะ ลูกเลยว่าป๊าด แม่หน้าแม่น่ะแดงคักมันว่าจั่งซี้เนาะก็เลยตกใจคือกันเด้อจ้ะ อดบ่ได้ก็เลยเข้าไปห้องน้ำห้องน้ำในร้านอาหารนั่นล่ะ ก็เลยไปส่องกระจกเบิ่ง โอ๊ยพี่น้อง แดงขึ้นแบบ แดงขึ้นคือเราเอาสีมาทานำหน้านำคอจั่งซี้แหมส่วนมากก็สิเต็มเลยเต็ม เป็นเป็นเป็นมึนเป็นมึนคือจั่งเอาอิหยังทานั่นนะ ความตกใจเจ้าของเนาะบัดนี้นี่ ก็เลยนั่นล่ะหลังจากที่กินข้าวมาแล้ว แต่ว่ามันก็บ่มีอาการอย่างอื่นนอกจากแสดงอาการทางผิวหนังจั่งซี้เนาะจ้ะ ถามว่าปวดหัวบ่ก็ก็บ่ได้ว่าปวดเนาะก็แบบว่าเป็นคือคนเมาเหล้าน่ะมึนๆหัวซื่อๆน่ะนะจ้ะ นี่ล่ะก็เลย อั่น อาอาทิตย์อาทิตย์ก่อนก่อนน่ะหมอก็นัดไปแม่นบ่จ้ะนัดไปหาหมอมันมันสองอาทิตย์แล้วบ่สองอาทิตย์แล้วล่ะ หมอนัดไป ปันช่วงนั้นก็ จะคือจั่งหมอนัดวันจันทร์แม่นบ่พันวันอาทิตย์เราผัดรู้สึกเจ็บคอแล้วมีไข้น่ะแหมจ้ะพอวันจันทร์ไปหาหมอ หมอเขาเลยว่าบ่สามารถเจาะเลือดให้ได้เพราะว่าเรามีอาการไข้ เพิ่นก็เลยนัดอีกมื้อนี้ล่ะจ้ะ ก็เลยได้ไปมื้อนี้นัดประมาณ เจ็ดโมงสี่สิบห้าบ่ประมาณนี้ล่ะจ้ะ ก็ตื่น ประมาณหกโมงครึ่งเจ็ดโมงเจ็ดโมงกว่าๆก็พากัน ออกไปแฟนก็ แฟนมื้อนี้แฟนก็บ่ได้หยุดงานเด้อจ้ะแฟนทำงานแต่ว่าเพิ่นก็พาไปยามมื้อเช้าเนาะหลังจาก เพิ่นพาไปหาหมอแล้วเพิ่นก็จั่งสิล่วงไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะ ก็เลยมื้อนี้ก็เลยพอดีเอ้อ ยังบ่มีลูกค้านัดก็เลยบอกแฟนว่าเออคันซั้นฉันสิติดรถเธอเข้าไปในเมือง บัดนี้ขากลับเราก็นั่งรถไฟกลับเอาจั่งซี้นะจ้ะ นี่มันก็ยังบ่ทันได้ออกเลยจ้ะนี่แต่มื้อเช้า มาฮอดก็หิวเนาะจ้ะหิวข้าวทั้งปวดหัวก็พอง ก็เลยอั่น ไก่ซื้อมาแต่มื้อ มื้อก่อนนี่บ่ไก่คอไก่น่ะจ้ะก็เลยเอามาตั้งใจว่ามื้อนี้สิไปซื้อโหระพาซื้อถั่วงอกซื้อผักบุ้งซื้อกะหล่ำมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไก่แซ่บๆกินเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็กินอิ่มสมใจอยากเนาะจ้ะ เวลามันคิดอยากมันต้องได้กินโลดไผเป็นคือกันบ่น้อจ้ะ ทางนี้คันอยากนี่ต้องหาให้ได้เนาะจ้ะ แบบว่าขอให้ได้กินทดแทนลางเทื่อก็ส่วนมากถ้าบ่ได้เฮ็ดเป็นกิจลักษณะจั่งซี้ก็สิต้มมาม่าเอาซื้อมาม่าก็สิเป็นเพราะว่ามื้อเช้าเราบ่ได้กินกาแฟนำนั่นนะจ้ะเพราะว่าเราคิดว่าสิไปตรวจเลือดเราก็บ่อยากกินอิหยังไปก่อน บ่รู้ว่ามันเกี่ยวกันบ่แต่ว่าเราคิดว่าดีที่สุดคือเราบ่กินหยังแบบว่าตื่นมาก็กินแต่น้ำเปล่าธรรมดาเนาะจ้ะ อันนี้ก็ ข้าวเหนียวมูน บักม่วง ข้าวก่ำแล้วจ้ะอันนี้เฮ็ดแต่มื้อวานดอกนี่ แต่มื้อวาน มาเด้อจ้าชนแก้วกินกาแฟนำกัน จ้าพอดีว่ากินกินก๋วยเตี๋ยวเรียบร้อยบัดนี้นี่ ลูกค้าก็เลยส่งข้อความมาถามว่า อันมื้อนี้เราว่างบ่จั่งซี้นะก็เลยตอนแรกก็บอกเพิ่นว่านัดสี่โมงแลงเนาะตอนนี้มันบ่ายสองเนาะจ้ะก็ถือว่าเจ้าของก็สิได้พักผ่อนแหน่ก็เตรียมนั่นเตรียมนี่แหน่ท่าจั่งซี้นะ พอดีลูกค้าก็ว่าห้าโมงแลงได้บ่เพราะว่าฉันต้องประชุมกว่าจะได้กว่าจะมาฮอดอิหยังจั่งซี้นะก็เลยว่าเออห้าโมงแลงก็ได้เพราะว่ามื้อนี้บ่ได้มีลูกค้านัดพร้อมนะจ้ะ ก็รู้สึกก็บ่สำบายปวดหัวนำก็เลยเออ บ่ได้ อิหยังแบบเออ บ่ได้ฟ้าวบ่ได้หยังจั่งซี้นะจ้ะคือเรื่อยๆมื้อนี้เนาะ จื้นจื้อค่ะข้างนอกก็ฝนตกครึ้มเบิดมื้อเลยเด้อจ้ามื้อนี้มื้อวานยังมีแดดอยู่เดะ มื้อนี้ครึ้ม มื้อ มื้อวานนี้วันวันอาทิตย์ก็ช่วงเช้าก็ไปปั่นจักรยานเล่นกับแฟนเนาะจ้ะในเมือง ที่แรกก็ไปริมแม่น้ำก่อนแม่นบ่จ้ะริมแม่น้ำแล้วก็เลาะเข้าไปในเมืองพอดีแฟนลืม แนวชาร์จแบตหรือว่าอิหยังของเพิ่นอยู่ธนาคารนะเพิ่นก็เลยแวะเข้าไปในธนาคารไปเอา นี่ก็เลยพอดีแฟนมีอั่น บัตรกำนัลที่ว่ากินไอศกรีมนะจ๊ะก็เลยไปสั่งไอศกรีม แฟนก็ให้เงินเงินเพิ่มอยู่สิบยูโรแล้วก็บัตรนั่นล่ะไป แต่ว่าบัดนี้ไอศกรีมเขาก้อนหนึ่งก็ก้อนบักใหญ่เลยพี่น้องเฮามาสิกินเบิดเนาะแบบว่า มันก็เลยสั่งมาสองสองก้อนน่ะนะก็ ถือว่าแบบว่าให้แฟนกินซอยนำอะนะพอดีว่าแฟนก็ไปบ่โดนเนาะจ้ะไปในธนาคารออกมาก็ได้ซอยกินคือกันนะจ๊ะเพราะว่ามันก้อนใหญ่กว่าบ้านเราเดะก้อนหนึ่ง บ่แม่นตกก้อนละ หนึ่งยูโรกว่าก็สิประมาณฮ้วยบ่แม่นสี่สิบห้าสิบบาทอยู่บ่ไอศกรีมก้อนหนึ่งบ้านเขาเนาะจ้ะ แต่ว่าไอศกรีมบ้านเขาดีอย่างเดะมันสิมีหลายรสหลาย ให้เลือกนะแหมจ้ะแบบแบบตักนั่นล่ะ อากาศดีจ้ะเมื่อวานนี้แดดออกอู้ปั่นจักรยานม่วนดีจ้ะ กลับมาก็ เฮ็ดเวียกนำเรือนนำซานนี่ล่ะจ้ะก็คือเตรียมรีดพงรีดผ้าเตรียมปูที่นอน อั่นร้านนวดของเจ้าของนี่ล่ะจ้า สำบายอยู่จ้ะเฮ็ดงานในบ้านเจ้าของ คือเราเราบ่ต้องเดินทางหนึ่งเราบ่ต้องเสียเวลาในการเดินทางจั่งซี้นะจ้ะ ว่างเราก็สามารถเฮ็ดนำเรือนนำซาน ว่ามื้อนี้ไปหยังแหน่จั่งซี้นะไปเฮ็ดอิหยัง ก็ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าคันผลออกมาว่าจั่งใดเดี๋ยวสิมาเล่าให้ฟังเด้อจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนำกัน ขอลาไปกับคลิปนี้ก่อนเด้อจ้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า